อันนี้เป็นเป็นท่าเริ่มเหรอคะใช่เปล่าคะ ถ้าพร้อมใช่ไหมคะ อาดุริยางค์ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ขณะนี้การเชียร์ของผู้นำเชียร์นะคะในเพลงบังคับก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะกรรมการมากระซิบว่าปีนี้ชนะเลิศอาจจะอาจจะได้ถ้วยครองถ้วยร่วมกันนะคะหลายรู้สึกจะหลายสีใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก็ต้องเอากองเชียร์มาตัดสินนะคะกองเชียร์มาตัดสิน มันต่างกันนิดหน่อยโอ้ยกรรมการปวดหัวค่ะปีนี้ ต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่พิธีปิดการแข่งขันแล้วนะคะขอให ผู้นำเชียร์ทุกคณะสีไปประจำที่ตรงจุดกลางสนามเลยนะคะ ตอนเช้าอะค่ะที่เราอยู่นะคะ ค่ะจะดูความเป็นระเบียบ ความจะดูความเป็นระเบียบแล้วก็ กองเชียร์นะคะที่อยู่บนอัฒจันทร์ที่อยู่บนอัฒจันทร์ขอให้ลงมาร่วมพิธีปิดด้วยนะคะดูแนวจากผู้นำเชียร์ ผู้นำเชียร์ตั้งตรงไหนเราไปเข้าแถวตรงนั้น นะคะก็จะมีคะแนนเพิ่มอีกนิดหน่อย ตอนนี้ กินกันไม่ขาดนะคะจะดูคะแนนความพร้อมของกองเชียร์อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้สีม่วงเขาพร้อมแล้ว